เมื่อนี้อากาศเย็นดีขนาดครับ
อากาศเย็น
โอ้เหมาะสำหรับการเดินทางปูมื้อนี้
เนี่ย
อืม
ออกมาแต่เช้าจีเนาะ
ครับผม
ครับผม
โยมแม่ก็มาแต่วันนี่โยมแม่
อืม
ครับ
จ้าโยมแม่นี่ก็มางวดนี้เนาะ
ครับผมมา
ที่โศกจ้ะดอก
ทั้งสองแม่งวดนี้
เนี่ยแม่นะ
อืมอืม
ผู้เฒ่ามาเนาะ
<laughs>
เบิดเลยเนาะ
ครับผม
ผู้เฒ่ามาหกคนเพิ่นว่าเก้าเอาปลามาถวายดิ
โอ
หืม้
ครับผม
ผู้เฒ่ามาหกคนเพิ่นว่าเก้า
มา
ผู้เฒ่า
เอาปลามาถวาย
ป๋ามาถวาย
ท่านจารย์เลยเอาผ้าเนี่ยโทษเถอะผ้าเนี่ยหอบขึ้นหอบขึ้น
ครับผม
อืม
หอบเอาเนี่ยนะ
โอ้สวดเอาเลย
ส้นนั้นเลย
อ
ครับผมื
ม
เสียงตัวนี้เด้
โอ้
ฮะ
มาเนี่ยพอเสียงนี้ปั๊บ
ครับ
ยำแดง เอาของมาให้สันนี่
โอ
โอ้
ปลา
้
เอา
ทั้งปลาทั้งไก่เนี่ยต้มมาให้สันเลย
โอ้เอาของมาถวายอีก
มาถวายก็เลยสัน
ครับผม
ว่าที่ ให้ส่วนนั้นก็
เออ
ให้ไปก็ว่าถือก็คนเนาะจังสันจังสี่เพิ่นว่า
โอ
มาแต่พุ่นเนี่ยคำสน้ดพุ่นนี่
โอ
แม่ยาเฮา
้
โอ้ไม่ยากพวกเขาเนี่ย
แม่ยาพวกเขา
อื ม
ครับผม
โสนะครับเก่าซื่อโสบ่ได้โสบ่ได้เสียเพิ่นน่ะว่า
เอาบัตรงวดที่แล้วนี่ปูนี่ให้604นี่มาจังไดก็ปู พิษ
64ช่วงงวดก่อนนี่แม่งวดนี้เด้งวดสิมาเนาะ
ครับผม ครับผม
งวดที่แบบว่าจังไดผู้เฒ่า
งวดก้อนนี่ล่ะ
กับเด็กน้อยว่า
อืม
แม่กับลูกน่ะมา
ครับ
สู้กันเนาะ
อืม
มันก็จับบ่ได้งวดก่อน
อืมอืม
เข้าอยู่เด้แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นนี่คือ
ครับ ครับผม พิษแต้ม1604 ของปู
แม่นจอเขา ผู้ใดก็ว่าอยู่โอ้หลวงปู่เด้เขาเนาะเขาจริง
ครับผม งวดก้อนๆพุ่น
เขาลอกไว้ท่วมเนาะ
งวดก้อนๆพุ่นก็613
น่ะ
ปูให้ยังไง 613ผมบ่มักกันหน่อยเด้
คิดเท่าไหร่เด้อ นี่
พิษแต้มนึงอีก
มันออก03เด้
โอ้ก็มันออก603เด้ปู
แม่อันนั้น
อืม
อืม เอางวดนี้ละสิต่ำสามตัว
เออ
เอา2 ล้านเปอร์เซ็นต์ซะ
งวดนี้ละคักๆกัน เอา2 ล้านเลยบ่ปู
แม่นเลย
เขา
โอ้
เพราะว่าพ่อเสียงตัวนี้เนาะ
ครับผม
ผู้เฒ่า มาหกคนเพิ่นว่ามาเก้าคนเอาปลามาถวาย
ครับ โอ้
ปลามีเกณฑ์มีแปดเด้
ครับผม
ครับผม
แค่นั้น ปลามีเกณฑ์มีแปด
ครับ
เรียนแค่นี้บ่ต้องหลายตัวเลย
มาจากทางเก่าบ่ปู
มาจากทางเก่า ผู้เฒ่ามาหกคนแต่ว่ามาคนเพิ่นมาเก้า
โอ้
ปัญหาชาวบ้านเนาะเก้ากับเก้าอยู่แล้วเนาะ
ครับผม ครับผม
นั่นล่ะ
อืม
รถก็รถเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้
ครับผม
ครับผม
เข้าใจหัวขึ้นหัวลง
ครับผม อืม
ปลามาถวายปลากับแปดคือเก่าน่ะ
โอ้ครับผม
กาดมันสิไปออกเอาเลขล่าง80เด้อ
เลขล่าง 80
นี่ ฮะเพราะปากเขาเด้
เขียนเลย อืม
ครับ
ปากเขาว่า
อืม
80กับ85เด้อเลขล่าง
80 กับ8เลขล่าง80กับ
อ
เพราะว่ามือืเขาเด้
ม
85ครับผมโอ้มือห้า
แค่นั้นล่ะ
อืม
แค่นั้น
ครับผม
อ๋อ เนี่ยเห็นป่ะ
ครับ
โอโซนปลา
ต้นน้ำปลา ปลาแล้วปลามันตายเด้
ครับ
ว่าไป
อืม
ว่าบ้านนี่ก็เลยได้สันละปลาช่วงนั้นละ
ครับผม
ตอน มาหกคนคือว่ามาเก้าคน
โอ
อื้ ม
ปากเดี๋ยวเราบอกปากละ
ครับผม
ปากได้บอกจังไดแมันบ่
โอ้ครับผมครับครับ
นั่นละ ก็เลยว่าจะสนทนากันหลายนะ
อืม
ที่กลับดอกนะ
อืม
กลับ
ผมเพิ่นที่กลับดอกวันที่เพิ่นมา
นั่นเลยครับเขาก็สิเข้าใจด้วยกลับ
ครับผมกลับ
กลับ
กลับด้วย อืม
ก็สิแม่นตัวเนาะ
ครับผมอืม
ก็ว่า869 968
โอ้สามตัวนี่869 968
กลับนะเขาสมมติว่าเขาตีไปเนาะ
โอ้ครับผม ครับผมครับ
แค่นั้น เลขล่าง80ดิ
ครับผม
กับ 85 85 มาใส่85กับมือเขาหา
ครับ ครับผม
โอ้
นิ้ว
อืม
มือหานิ้วจับเอา
แม่น
จับเอาปลา
แม่น
ครับผม ว่า เลขล่างปูนี่เน้นลงไป80กับ85
แม่น
ปลาตายบ่ปู
แม่นปลาตาย
ปลาตาย
จับนี่ก็เข้าใจจับเนาะ
อ๋อครับผม
อย่าตรงตัวอะไรจับเข้ามาจับ
อืม อืมอืม
แม่นบ่
ครับผม
จับกับน้ำจอล่ะ
ครับผม
ไปขึ้นแต้มลงแต้มผีบ่หนว่ขึ้น
ครับผม
สมมติ8ได้สิเขาก็ เอาลงเกตหาซะแค่นั้นพอ้
โอ ครับผม
ได้เปลี่ยนตัวมัน
โอ้
นั่นล่ะ
ครับ
2 ล้านเปอร์เซ็นต์
2 ล้านเปอร์เซ็นต์
เตาโกโสคำเก่าหลวงปู่จ่อยกกคอ
อืม ตัวเก่าโสคำเก่ามันสิบ่603บ่ปู
อืม
<laughs> เอาหัวขึ้นสิบ่903ติ
สร้างว่านั่นน่ะ
อืม
เออ
ตีละ
เออ
ตีหลายมันคงอยู่
โอ้ ครับผม
ล้าน2 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยมันคงอยู่เนาะ
โอ้2 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับบ่แมัน1
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเด้อ
2 ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เกทับไปเลย2 ล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs>
งามอยู่เด้เนาะ
<laughs> ครับผม
เนี่ยก็8 มี6มีนั่น
อืม
เออ
อืม
นั่นเด้
โอ้86อ่ะ
อืม
อืม
โอ้
อืม
869เป็นบ่ไอ้
อืม
8บ่
นะครับ
869เนาะ
โอ้869แม่นบอกปูให้มา869บ่
ก็แปล
ครับผม
ก็นั่นเนี่ยนั่น
อืม
อืม
ครับ869 968
อืม
นั่น
โอ
โสกับเก่าต่อโก
้ ครับผม
หลวงปู่จ่อยกกค้อโอ้งามเลย
อืม
ครับ
ก็คือปูเอาไปเสี่ยงแล้วก็ฝันแต่ปูนิมิตฝันเลย
ฝัน เลยเอาคนเอาป่ามาเรื่องก็เขาว่าเนาะป่า
เอาตัวไหนเสี่ยงปูเอาตัวนี้บ่
เนี่ยนะ
เอา869นี่ไปเสี่ยง
เลยห่อปลากันมา ป่ามา
โอ้
พอเสียงแล้วเหมือนมาฝันคนเอาป่ามาให้สันนะ
ครับผม
กับเขาไม่สัน
โอ้ฝันซ้ำฝันซ้อนเลยตัวนี้
งาน
ฝันเป็นจริงว่า
ฝันเป็นจริงอ่ะ
โอ
บ่
้
ก็อันนี้ง่ายขึ้นง่ายแบบว่า
ครับผม
นี่ เรียกเลยบอกว่าวันนั้นก็เลยกลับซะ
โอ้
9 กับ 6ตัวเดียวกัน
ครับผม
อืม
ปากมา8แม่นบ่
อืมครับ
ครับผม
ตายก็ตายแล้วมือหานิ้วนั่น
เออ เออ
โอ
แค่นั้นนะ
ก็เลย้มีเลขล่างนี่80กับ85
แม่นแค่นั้น
ครับผมก็เล่นสามตัวนี่ก็เลย 869
การเขาอยากลงเอาแปะหาสมมติว่าเขาอยากลงมาเขาลงตัวหนึ่งนะ
ครับ ครับผมอืมอืม
78เนี่ยแค่นั้นนะ
โอ้
ครับผม
คันลดลงก็คือ 78
เพราะว่า แม่น แม่น
อืมครับผมโอ
จับเด้
อืมครับผม้
จับ ส่วนน้องมันบ่
โอ
เกี่ยวบ่ลงเลย
ครั้บผม
เอา78กันไว้จังปูจังหน่อยนะ
เอ๊ะ เออ
วงกลม
เออ
ปลามี7มี8
ปลามีเจ็ดเพิ่นว่ามันมีเจ็ดพร้อมนะ
น่า อื
แมน
ครับเนาะ
แมน
ม
อืม
<laughs>
เสียงเพลง
เห็นบ่เนาะเนาะ
เออ
อืมฟ้าข้าฟังตานเดียวเห็นบ่เนาะอืม
แพ้
เออ
ใกล้แล้วล่ะ
เออ
6 นาทีละ
โอ้เพิ่นได้สีมาบูรณะอันนี้บ่ปู่
เพราะว่ามาเฮ็ดให้จ้าง
ถ้า ถ้าไหม
อืม
15,000
โอ
โอ้ครับผม
้
ยังบ่ทันแล้วง่ายแล้ว
ถ้า
เออ
เฮ็ดสีใหม่สิปู
ครับ
สีเพิ่น
อืม
โอ้สีเฮา
โอ้จ้างสร้างคนมาท่า
โอ้สีเฮา ค่าแรงเพิ่น
ค่าแรง
โอ
15,000 สีเพิ่นเบิดไปแล้ว
้ครับ
อืม
เขาซื้อเบิดสะเบิด 13,000
ครับ ครับผม
โอ้สีแท้
โอ้สีแพงครับผมแม่นอยู่ปู
โอ้สีแดง
ใจไหมเนาะ
โอ
อืมครับ
แพง
เสียง้
พี่น้องเอ้ย
ของแพง
โอ้ยโอ้ยเนาะ
ไปต่อเอา
ครับอยู่ที่ช่วงนั้น ช่วงเขาเปิดเพลง
เอาไปยังหรอปู
869 968มี78มี80มี85ครับเนาะ ครับ
ครับ7
อืมครับผม
7 8นะ
อืมครับ
ฝาไม่7
บามี7เนาะ
แค่นั้นละ
ครับผม
อืม
ตัวเดียว
78อ๋อโอ้
อืม
ไอ้ขึ้นแต้มลงแต้มใช่
อืม
แต่ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันกลับไปกลับมาซื้อที่จริงแล้วมันมี8
แม่น
6 9เนาะปูเนาะ
แม่นตัวเดียวกัน
อืม
ปู
อันนี้กับตัวเดียวกันเขา
ครับผม
มันมีแต่ไฟผู้สูง
บัดนี้ปูเสียงแล้วปูฝันดีครับ
วันดีไว้แล้วป่า มาเอา
โอ้ได้ส่วนเอาปลา
นี่แหละโซ่ปลาขึ้นแล้ว
ครับผม
โซ่ปลาขึ้นแล้วว่า
อืม
เมื่อเริ่มมาว่าฝันมาสันพอป่ามาสันอีก
ครับ
ทั้งป่าทั้งไก่เด้
เอ้า
เออโอ้ทั้งป่าทั้งไกล
โอ้ไก่พร้อม
จำได้ขึ้นนี่ง่ายนี่ไหมต้องไปมา
โอ้ ได้สันเรียบร้อยแล้ว
ว่า จะโทรไปบอกว่าจะปล่อยเจ้าคุณแหละต้อง
โอ
ครับผม
งวดเลยเด้
้
เออ
คุณแหละ
โอ้ปูโทษ
เห็นว่าโทรไปเห็นปะ
ครับผมเห็นอยู่ปู
นั่น
โอ
ผมสิตั้ง
มัน้ กัดเขียวนะ
<laughs> กันเดียว
นั่นเลยนั่นเลย
ตั้ง
<laughs>
นั่นเลย
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวปล่อย
นั่นเลยบอกแล้วนะ
เออ
เออ
ตั้ง
คนจะเริ่มก่อนนะ
อาจจะเลือกเจอ
ครับผม
เริ่มเด้
แม่นอยู่ครับผมเออ
เอาดิโดนอะไรเริ่มเด้
ตั้งใจสีมาอยู่แล้วก็เลยวนนั่นน่ะ
เออ
เราบอกอยู่ปูเพิ่นบอกอยู่
เออ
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 ปูชอบมาหาสงสัยสิได้แล้วต้องงวดแล้วนั่นว่า
เออ
เออ
เด้
ครับผม
เอาเราเนาะ
ครับผม
ของไม่หักเนาะ
เออ
คือว่าละธรรมดา
เออ
อ่ะแค่นี้เนาะ
เอา
อืมค่ะปู
เอาจับเนี่ยไปยัง
เอาวงกลม
จับเนี่ย
ไปจับ
ว
วงกลมตัวล่างเนี่ย
งกลมตัวล่าง
ผมยังอีกปู
กบ
ตัว8 5ละ
เป็นฮะโอ
85 นะ 85แข็ง
้ ครับผม
อืม
เอา ตัวเจ็ดใส่น้ำเนี่ยเอาเจ็ดใส่กับแปดว่า
นี่เลย78 ปู
เอาละเอาละนั่น
เออ
สบายแล้วมัน
เออ
อืม
มีแห้งใจแล้วอุ่นใจ
ครับผม
อืม
มีแห้งใจแล้วบัดนี้
ไม่ได้ป่วย
เออ
<laughs> ได้ปล่อยแล้วที่ปู
เออ
อุ่นใจ
ครับผม
โอ้ไป
เออ
สงสัยยากพอแล้วบางที
อืม
เออครับผม
อืม
เอามาหาให้
เกิดยากอยู่
อืม
ปูจอย
งาม
ขอเลยพี่น้องเด้อ
ครับ
งามบ่เสียงามเลยเนาะ
ให้
อืมครับ
เองงาม
ปูจอยกกคอครับพี่ครับผม
แต่อย่างแต่มัน เขาว่าขายล่ะ
ฮะเป็นอะไรปู
อืม
เกี่ยงเลยปูมันจะตั้งกล้องนึง
เป็นอะไรเสีย
อืม
ฮะรู้สึกว่าบ่ขาย มันเป็นอะไร
มันมีคันมีเก่ามีเปียดเขาว่าว่านั่นล่ะ
โอ้เลขดังมาแต่ไหนเตะ
แม่นี่เลยเขาว่าหลวงปู่จ่อยกกค้อเขาลอกเปิด
เลข โอ
โอ้
้
เขาว่า
ปูจอยกู
ข้าได้ยินข่าวว่าออกจากนี้นะ
แม่
หมดสิทธิ์เลย
หมดสิทธิ์อีกแล้ว
โอ
จบมือ้บ่ขายพี่น้อง เนาะ
ได้ยิน เข้ามาปุ๊บแล้วก็เบิดสิทธิ์เลยบาดนี้ไอ้ยี่กับฝ้าวไปหาซื้อเด้อครับพี่ครับผ้ม
อ่า โอ ผู้ใดหาได้กะ
ลอตเตอรี่ไว้
อืม
ฝนกำลังลงเม็ดพี่น้องเอ้ย
อืมครับผม เอา
หาได้กะหาได้พี่น้องเด้อ
ล่มมาแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ล่มวือๆมาแล้วครับพี่ครับผม
เอา แคป
ฝนก็มาแล้วได้ FC บาดนี้
ฝนก็มา
หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
มากับฝนมากับความชุ่มเย็นครับพี่ครับผม
ฝากต้อน
ทะเบียนเนาะอะไร
พ่อแม่พี่น้อง FC
ครับผม
ทะเบียนรถ
สุขุสุขคนครับผมนะขอให้
ครับผม เอา โชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมสำหรับคลิปนี้
เฮงเฮงปังปังครับ
พ่อจะ
พี่น้องนะ
ก็ขอบคุณขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ
ไม่ถวายน้ำหน่อย
แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาถวายน้ำปูบนนั้น
นะสำหรับปู่จ่อยกกค้อ
เขาโกโสกับ
ชื่อนี้ เจ้ามือผวาครับ
อ่า
เนาะ
เต้าก็
ครับผม
ก็โตคำเก่าเต้าโก
เอาเออ
โอ้ โอ้สโลแกนเลยบ่ปู
ถวายน้ำของไม่เฮียงหน่อยเนี่ย
เปียก
ฮะ
เอา
เปียกงัดไป
ฝากต้อน พ่อแม่พี่น้อง FC
ไอ้ละมีอะไรยังสบายพร้อมกันเนาะ
ขอให้เฮงๆปังๆครับผม
เอาไป
แคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ปู
สาธุ สาธ
ครับ
เออ
ุ
ครับ